กับผมชัยชนะเดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับ ที่ให้ความสำคัญความสำคัญสภาแห่งนี้ เปรียบเสมือนกับหนังไทยบ้านสัปเหร่อที่ท่านนายกไปดูเมื่อวาน แต่ก่อนที่ผมจะเข้าคำถาม ฝากคณะทีมงานท่านนายก หายาเบาหวานให้ท่านนายกทานด้วยนะครับเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกผมท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ชงหวานเหลือเกินครับ ท่านนายกอย่าลืมทานยาเบาหวานด้วยนะครับ และเจ้าหน้าที่สภาเอายาฆ่ามดมาในสภาด้วยเมื่อกี้มดขึ้นเลยครับผมนั่งฟังกระทู้ถามสดเมื่อกี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้ใช้สิทธิ์ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคร่วมฝ่ายค้าน ถามกระทู้สดนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นนิมิตหมายแห่งดีครับนายกมาตอบ สิ่งที่ผมจะถามนายกรัฐมนตรี นั่นคือปัญหาสังคมไทยปัจจุบัน ซึ่งมีความรุนแรงสูงขึ้นสูงขึ้นขยายตัวเป็นวงกว้างมากขึ้นมากขึ้น นั่นก็คือปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปัญหาการพนันออนไลน์ ปัญหาหลอกขายสินค้า ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ ปัญหาการขายอาวุธออนไลน์ และก็ปัญหาการปล่อยดอกเบี้ยเงินกู้ออนไลน์เป็นต้น ท่านประธานครับ ท่านประธานทราบไหมครับ ว่าหนึ่งปีนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอแผ่นสไลด์ด้วยนะครับรับเหตุการณ์แจ้งความคดีออนไลน์ ปีหนึ่ง สามแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบหก เรื่อง แบ่งเป็นสิบสี่ประเภทคดีออนไลน์ นะครับ แผ่นสไลด์ต่อไปเลยครับ สิบสี่ประเภทคดีออนไลน์ ที่เกิดขึ้น มีสิบสี่ประเภทแต่ประเภทที่ได้รับเรื่อง แจ้งความเยอะที่สุดก็คือหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการไม่ไม่เป็นกระบวนการครับ จากจำนวน สามแสน กว่าคดี เป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ คดีคิดเป็น สามสิบเก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคดีทั้งหมดครับ ความเสียหายทั้งหมดนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้าน มีผลการอายัดบัญชียอดเงินทั้งหมดนะครับ ที่ต้องอายัด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขอแผ่นสไลด์ต่อไปด้วยครับเจ้าหน้าที่ครับ ยอดเงินที่ต้องอายัดนะครับแผ่นต่อไปเลยครับ ยอดเงินที่ต้องอายัด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน สองร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน เก้าร้อย เก้าแสนสามหมื่นหกร้อยห้าสิบสอง บาทแต่อายัดได้ หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ล้าน ท่านประธานครับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านเห็นไหมครับ ความเสียหายที่ต้องอายัด หมื่นหนึ่งพัน ล้าน อายัดได้ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน คิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดความเสียหายทั้งหมดครับ ผมถามนะครับ เราจะอยู่ ด้วยความที่เกิดขึ้น และไม่มีการแก้ไขป้องกันอย่างนี้แหละครับ ปริมาณการเกิดคดีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน หกสิบหก สไลด์ต่อไปครับ แจ้งความออนไลน์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่อง เฉลี่ยคดีที่เกิด ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่องต่อวันครับ ปริมาณปริมาณความเสียหายครับ สิบเจ็ด มีนาถึง สามสิบ กันยายน หกสิบหก ครับ เป็นสไลด์ต่อไปครับ ความเสียหาย เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้าน เฉลี่ยความเสียหาย หกสิบห้า ล้านบาทต่อวันครับ ท่านเห็นไหมครับ ตัวเลขเป็นวัน ตัวเลข ความเสียหาย เยอะขึ้นครับ ที่สำคัญท่านดูแผ่นสไลด์ต่อไปครับ สุดเศร้า สาวม หก ผูกคอดับ หลังถูกมิจฉาชีพหลอกขายไอโฟนครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชบ้านผมครับ น้องเขาอายุ สิบแปด ปี อยู่อำเภอตำบลก่อทวดอำเภอปากพนังครับ แผ่นสไลด์ต่อไปครับม สาม ฆ่าตัวตายสำนึกผิด ขโมยเงินแม่ไปลงทุนแต่ถูกหลอกครับ ท่านนายกท่านนายกรัฐมนตรีกรุณาดูแผ่นสไลด์ด้วยครับท่านก็คุยกับท่านประเสริฐครับท่านเจอกันบ่อยครับในคอรอมอครับ ท่านฟังผมก่อนครับนานๆท่านมาสภาครับขอบคุณมากครับ แผ่นสไลด์ต่อไปครับ พ่อปลิดชีพลูกเมียโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกครับ ค่ายกครัวครับ แผ่นสไลด์ต่อไปครับ เป็นหนี้พนันสี่ล้านบาทไร้ทางออกผูกคอดับครับ แผ่นสไลด์ต่อไปครับ เตือนมิจฉาชีพหลอกขายออนไลน์ครับ ในขณะที่มีคดีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ในขณะเดียวกันก็มีเว็บไซต์การพนันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนกันครับ ดูไปสไลด์ต่อไปครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ ย้อนรอยแชร์ลูกโซ่สะพัด สี่หมื่น ล้านครับไอ้นี่ Forex ครับ สาม ดี ครับจับกุมไปบ้างแล้วยังจับไม่หมดทีครับ แผ่นต่อไปครับ นี่เว็บการพนันครับ เสียดายครับที่ต้องเซ็นเซอร์ แต่ผมจะส่งข้อมูลเหล่านี้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ให้เห็นครับว่าเว็บการพนันมีกี่เว็บครับ ท่านเปิดแผ่นสไลด์ต่อไปครับ มีเว็บการพนันอยู่หลายเว็บครับ ผมถามสิครับ ประเทศไทยเราบอกว่าเรามีกระทรวงดิจิตอล นายกรัฐมนตรีประกาศสี่นโยบายหลักในการมอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านบอกว่าดูแลนักท่องเที่ยวปราบปรามยาเสพติด ดูแลสวัสดิการปราบปรามอาชญากรรม แต่เว็บการพนัน การขายสินค้าหลอกขายสินค้าออนไลน์คอลเซ็นเตอร์เพิ่มขึ้นทุกวันครับ ผมเองครับท่านประธานครับ ผมเจอกับตัวเองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีคอลเซ็นเตอร์โทรหาผมบอกว่าเป็นธนาคารกรุงไทยและการพัฒนาของคอลเซ็นเตอร์ณวันนี้พัฒนาไปถึงขั้นรู้เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับ แล้วถามว่าวันนี้ประชาชนชาวไทยจะอยู่ได้อย่างไร แต่สิ่งที่เราน่าผิดหวังที่สุดครับขอแผ่นสไลด์สุดท้ายของผมครับ เจ้าตัวมาพอดีครับ ท่านนายกรัฐมนตรีดูแผ่นสไลด์นี้หน่อยครับท่านนายกไม่รู้ดูข่าวหรือเปล่าครับแผ่นสไลด์สุดท้ายครับ ทำไมไม่เปิดนะครับ ท่านรัฐมนตรีดีอีครับท่านประเสริฐท่านนั่งอยู่เนี่ยครับ ท่านยอมรับครับท่านไม่สามารถ ปราบบัญชีม้าให้หมดสิ้นได้ครับ ท่านให้สัมภาษณ์โพสต์ทูเดย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รัฐมนตรียอมรับว่าปราบไม่ได้และประชาชนชาวไทยจะอยู่ จุดไหนของประเทศนี้ครับ ผมบอกท่านนายกรัฐมนตรีเลยครับ ว่าเหตุการณ์นี้จุดเริ่มต้นนั่นอยู่ที่การเล่นการพนันเว็บไซต์โดนหลอกแต่ปลายทางอยู่ที่บัญชีม้า ถ้าตราบใดที่รัฐบาลไม่มีมาตรการปราบปรามบัญชีม้าได้ยุติบัญชีม้าได้เรื่องนี้ก็ไม่จบครับ ผมเลยอยากบอกท่านนายกรัฐมนตรีว่า สิ่งที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดเนี่ยครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ ผมไม่อยากเห็น การเสียหายและความสูญเสียนับวันสูงเหมือนความสูงและความดันของท่านนายกครับ ผมอยากเห็น ประเทศของเราเดินหน้าด้วยความจริงและการพัฒนาประเทศให้เจริญยิ่งขึ้นครับ แต่สิ่งที่ผมเสียใจครับท่านประธานครับ เวลานี้เรามีนายกรัฐมนตรี ที่เปรียบเสมือนไกด์ทัวร์ศูนย์เหรียญครับ นายกเปรียบเสมือนไกด์ทัวร์ศูนย์เหรียญเลยครับ ท่านไปเที่ยวดูงานประเทศนี้ประเทศนั้นประเทศนู้นท่านไปทุกที่ครับ เปรียบเสมือนไกด์ทัวร์ศูนย์เหรียญครับ สิ่งที่ท่านไปได้ไปไปมาหลายประเทศและมีผลงานชัดเจนและเป็นที่ยอมรับของสังคมโลกก็คือนายกบอกว่าวันนี้ใส่ถุงเท้าสีอะไรครับ และการที่ท่านได้พาภรรยาและลูกสาวท่านไปประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เพราะสิ่งที่นายกไปมา ผมมองแล้วยังประเทศยังไม่ได้รับผลประโยชน์จากนี้เลยครับ ผมจึงเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ บอกกับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินที่เคารพครับ ท่านอยู่ประเทศให้เยอะนะครับ และแก้ปัญหา ภายในประเทศให้เรียบร้อย และท่านก็เดินออกจากนอกประเทศไปเชิญชวนนักลงทุนมาลงทุนครับ
ขออนุญาตท่านถาม
ครับ
คำถามแรกเลยครับเวลาจะหมดเชิญครับ
ครับผมยังเหลือห้านาทีครับผมรู้สิทธิ์ของผมครับท่านประธานครับผมเหลือห้านาทีครับถ้าหมดตัดผมได้เลยครับ ท่านประธานไม่ต้องกังวลครับผมใช้สิทธิ์ครับ ประเด็นคำถามที่หนึ่งครับ รัฐบาลมีมาตรการป้องกันและปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และแนวทางแก้ไขปัญหาอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีเช่นการพนันออนไลน์ การซื้อขายอาวุธปืนออนไลน์ การหลอกให้กู้ยืมออนไลน์ หลอกซื้อขายสินค้าออนไลน์ และอาชญากรรมที่สำคัญอย่างไรครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านนายกครับตอบคำถามแรกครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เพิ่งตรวจร่างกายไปนะครับไม่ไม่ได้เป็นเบาหวานแล้วก็ความดันไม่ได้สูงแต่ว่า ก็ขอบคุณท่านอัครเดชสำหรับคำชมก็เดี๋ยว อีกสองอาทิตย์ก็จะไปตรวจใหม่ดูที่น้ำตาลขึ้นหรือเปล่านะครับ ท่านสมาชิกทรงเกียรติผม ขอตอบคำถามที่ท่าน ได้กรุณาให้ให้ข้อคิดมาเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนิดหนึ่งนะครับว่า ดอกผลของการที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เรื่องบางเรื่องก็มีผลงานทันที นะครับเรื่องบางเรื่องก็ต้องคอย เรื่องของการลงทุนเรื่องของมีการเจรจาเรื่องของการดูแลเรื่องกฎหมายก่อน นะครับก็หวังว่าการเจรจาเดินทางไปต่างประเทศก็จะนำประโยชน์มาให้กับประเทศไทย นะครับท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ท่านหมอพรหมินทร์ก็ก็บอกแล้วบอกว่าก็ต้องอยู่ประเทศให้มากยิ่งขึ้น ก็น้อมรับ ข้อแนะนำของท่านนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากจะทอดทิ้งเรื่องของการที่เราจะไปเชื้อเชิญนานาประเทศให้มาลงทุนในประเทศก็จะพยายาม หา จุดที่สมดุลที่สุดที่ทุกท่านพอที่จะรับได้แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ต่อข้อถามถึงเรื่องของการพนันออนไลน์ แล้วก็ ธุรกรรมสีเทาที่เกี่ยวโยง ไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรายืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการปราบอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์นะครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาผมต้องขออ่านเรื่องของสถิตินิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้ท่านก็มีการเสนอข้อมูลซึ่งเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่า ก็เห็นได้ว่าทางผมกับทางรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้คุยเล่นกันเมื่อกี้ก็ พอท่านเสนอข้อมูลมาผมก็เรียนถามท่านไปว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วเราจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับก็จะพยายามมีคำตอบให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าก็ขอความเห็นใจด้วยแล้วกันว่าเราเพิ่งมาบริหารจัดการได้แค่ประมาณเจ็ดอาทิตย์นะครับและปัญหานี้ก็เป็นปัญหาคาราคาซังมา หลายๆรัฐบาลแล้วนะครับแต่ว่ายืนยันเจตนารมณ์ว่ารัฐบาลนี้ ไม่มีความ ประสงค์ที่จะให้ธุรกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการแจ้งคดีออนไลน์มากว่า สามแสน คดี นะครับมูลค่าเสียหายกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้าน นะครับผมได้มีการสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงดี อีเร่งดำเนินการเชิงรุกให้จับตัวผู้กระทำผิดขึ้นมาได้นะครับ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ย ได้เข้ามาบริหารจัดการงานเนี่ยก็มีการปิดเว็บพนันได้ต่อวันนะครับ นะครับขึ้นจาก หกเว็บกลายเป็นเกือบเกือบเจ็ดสิบเว็บต่อวันนะครับท่านตระหนักดีครับ เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องต้องดูแลให้ดี นะครับ มีมาตรการเร่งด่วน ที่เราได้จัดทำไปแล้วก็คือการแจ้งเตือนประชาชนผ่านข้อความสั้นๆทางโทรศัพท์มือถือนะครับ เตือนประชาชนผ่านแอปเป๋าตังให้ระวังเรื่องของการหลอกของการกู้เงินนะครับนี่เป็นมาตรการระยะสั้นนะครับระยะกลางเนี่ยออกมาตรการให้ซิมโทรศัพท์แบบเติมเงินที่ไม่ลงทะเบียน จำกัดวงเงินในการทำธุรกรรมออนไลน์ผ่านโมบายแบงกิ้งไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับ เร่งดำเนินการระงับ ซิมผีบัญชีม้าที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดทั้งหมดนะครับจัดตั้งวอร์รูมเพื่อประสานงานทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อ เฉลี่ยทรัพย์สินคืนให้กับผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เมื่อวานนี้ผมก็ประชุมกับทางด้าน ดี เอส ไอ ไป นะครับกรมคดีสอบสวนพิเศษว่าให้เร่งรัดมีคดีค้างอยู่เยอะมาก ก็ได้มีการขันน็อตไป พูดจาใช้คำพูดที่รุนแรงแล้วก็ตักเตือนกันไปว่า ยังมีคดีค้างอยู่เยอะมากนะครับทางปปงเองก็อยู่ในกำกับดูแลของตัวผมเองนะครับก็เป็นครั้งแรกที่นายกได้ไป เยี่ยมเยียนทางทางด้านปปงเองเมื่อสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ได้พูดคุยกับท่านท่านท่านเลขาแล้วก็ท่านท่านท่านประธานด้วยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของการยึดทรัพย์เรื่องของการที่นำข้อมูลที่มีการ กระทำผิดขึ้นเว็บไซต์เพื่อเป็นการแสดงถึงความโปร่งใสในการที่จะเปิดเผยข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับสังคมจะได้ไม่ต้องมีการสงสัยนะครับ ส่วนไปมาทางระยะยาวก็มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อที่จะให้ทำการแก้ไขได้อย่างได้อย่างยั่งยืนนะครับ จ้าง จัดตั้งชุดเฉพาะกิจเพื่อประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านในการกวาดล้างจับกุมผู้กระทำผิดทั้งคนไทยและต่างชาติ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมได้คุยกันเยอะกับท่านทางท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของทางกัมพูชา นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้กระทำผิดที่อยู่ต่างชาติเนี่ย มาจากประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยได้มีการประชุมพิเศษของอธิบดีตำรวจของเขากับผู้ผู้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของเรานะครับแล้ววันนี้บ่ายวันนี้ผมก็จะเข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็จะมีการกระชับกำ กำชับให้ จัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดครับขอบคุณครับ
ครับท่านชัยชนะคำถามที่สองครับ
ครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคำถามที่สองครับ รัฐบาลมีมาตรการ ป้องกัน และแก้ไขปัญหา ในการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร หรือบัญชีม้าอย่างไรครับ
ครับ คำถามที่สองเรื่องแก้ไขบัญชีม้าใช่ฮะ เชิญท่านนายกครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิก เอ่อเรามีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการ ต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์นะครับ Anti Online Scam Operation Center หรือ เอ โอ ซี นะครับโดยมีการให้ให้เบอร์ไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเพื่อให้เป็น one stop service สำหรับประชาชนและบูรณาการบุคลากรและข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐเพื่อเพิ่มความร่วมมือ และเน้นเรื่องประสิทธิภาพในการในการจับกุมนะครับ แล้วก็มีการตัดตอนวงจรอาชญากรรมบังคับใช้กฎหมายใหม่ปราบเรื่องขายบัญชีม้า ซึ่งผู้ขายมีโทษจำคุกถึงสามปีและนายหน้าผู้จัดหามีโทษจำคุก สองถึงห้า ปีเป็นต้นครับขอบคุณครับ
เชิญท่านชัยชนะคำถามสามเชิญครับ
ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ และกระทรวงดีที่กรุณาได้จัดตั้งศูนย์ เอ โอ ซี นะครับ แล้วก็พรกปราบปรามทางเทคโนโลยีนะครับที่จะช่วยเรื่องนี้ครับ ก่อนเข้าสู่คำถามที่สามท่านประธานครับ ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับ ผมมีหนังสืออยากจะยื่นถึงนายกรัฐมนตรีท่านประธานครับ ผมขออนุญาตท่านประธานเดินไปยื่นให้กับนายกรัฐมนตรีได้ไหมครับ
เดี๋ยวพูดเสร็จก็ยื่นก็ได้นะ
ได้ครับ
เจ้าหน้าที่ไปรับไหม
ไม่ขอไปยื่นกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงไหมครับผมก็เป็นสมาชิกที่ อยู่สภาแห่งนี้
ยื่นยื่นยื่นหน้าบัลลังก์ครับยื่นหน้าบัลลังก์เชิญครับ
ได้ครับ ไม่ยื่นกับนายกรัฐมนตรีตรงนั้นได้ไหมครับ นายกก็มาจากสสท่านประธานครับ
ตอนนี้
ได้เชิญเชิญท่านประธานไม่เป็นไร
ต้องยื่นผ่านหน้าบัลลังก์ครับเชิญครับ
ก็ท่านนายกก็มารับหน่อยก็ได้นะครับท่านประธานท่านนายกอุตส่าห์มานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้างั้นก็ไปไปยื่นข้างนอกก็ได้ครับ
ออกข้างในนี้ก่อนครับอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เอาประเด็นที่สามนะครับ คำถามที่สามท่านประธานครับ ต้องชื่นชมกระทรวงดีนะครับ ศูนย์ เอ โอ ซี ท่านจะช่วยเหลือประชาชนได้เยอะครับท่านประเสริฐครับ คำถามที่สามครับ รัฐบาลมีแนวทาง ดำเนินการกับบุคคลที่กระทำความผิด ที่เป็นเจ้าหน้าที่ เช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมีแนวทาง นำบุคคลที่ต้องคดีเกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหมด กลับมาดำเนินคดี ในประเทศไทยอย่างไรครับ ขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านนายกครับคำถามที่สามครับ
กราบเรียนท่านประธานผ่านยังสมาชิกนะครับตรงนี้ได้มีการกำชับ กับทาง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายนี้ผมจะเข้าไปตามเรื่องอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ
จะฝากเหรอครับเชิญครับ
ผมไม่ใช่ถามนะครับฝากครับ ก็ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เข้าใจครับ ท่านมาเป็นนายกเจ็ดสัปดาห์ ท่านก็ยังรู้ไม่ลึกบางเรื่องนะครับท่านก็ตอบได้ไม่ยาว ไม่เหมือนคำถามอัครเดชที่ท่านรู้ลึกไปต่างประเทศไปไหนมาท่านตอบได้ยาวหมดครับเข้าใจครับ ผมเข้าใจครับแต่ว่า ถ้าเรื่องนี้ไม่มีการแก้ไข หลังประชุมวันก็จะเจอกันอีกครับ ขอบคุณครับขออนุญาตยื่นหนังสือกับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาต
ประท้วงหรืออะไรครับ
เรียนท่านประธานครับผมเอกราชอุดมอำนวยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับ
ท่าน